พิธีลงนามเซ็นบันทึกข้อตกลงความร่วมมือสัญญาตัวแทนระหว่างคุณซวงภาพพิมพ์ เจ้าของเพจ ภาพพิมพ์ช็อป แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่มีผู้ติดตามในโลกโซเชียลกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคน ล่าสุดได้นั่งแท่น CEO เป็นเจ้าของแบรนด์ครั้งแรกในชีวิต ภายใต้ชื่อ AVERY โดยเตรียมปล่อยผลิตภัณฑ์ออกมาพร้อมกันถึง สอง ตัวไม่ว่าจะเป็น นานาสกินกลาสซี่ สกินเซรั่ม และนานาสกินดีฟไฮเดชั่นเฟเชียลครีม ได้ลงนามเซ็นสัญญาบันทึกข้อตกลงโดยมีคุณวาสนาอินทแสง หรือคุณเมย์ CEO REVOMED ร่วมมือกับมิสเตอร์เรียวนิชิยามะ ผู้จัดการฝ่ายขายด้านเทคนิคประจำภูมิภาค โดยความพิเศษของแบรนด์ AVERY มีส่วนผสมที่มีที่เดียวซึ่งเป็นส้มที่ดีที่สุดจากเกาะเอฮิเมะ โดยมี ingredient แมนดารินเคลียร์พัฒนาต่อยอดจากงานวิจัยเดิมเป็นลูมิกัง เพื่อมาให้กับนานาสกินภายใต้แบรนด์ AVERY นั่นเองค่ะ
ชื่อซวงนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ AVERY นะคะ หรือเป็นสกินแคร์ชื่อนานะสกิน เพิ่งเพิ่งทำแบรนด์เลยค่ะ
โอเคค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่าน้องสวงเนี่ยค่ะหรือน้องภาพพิมพ์ ดังมากในกลุ่มเรียกว่าแม่ค้าไลฟ์สดถ้าเราพูดกันอย่างนี้เนาะเราก็จะคือน้องเนี่ยส่งของออนไลน์ครั้งหนึ่งมากถึงหกแสนชิ้นเลยนะคือแบบโอ้โหคนอะไรส่งของได้ขนาดนั้นมีพนักงานเป็นร้อยแต่น้องขายสินค้าของคนอื่นมาเยอะแยะมากมายว่าวันหนึ่งอะค่ะน้องก็ก้าวมาเพื่ออยากจะทำแบรนด์ของตัวเองทีนี้การทำแบรนด์ของตัวเองของน้องเนี่ยค่ะก็คือเริ่มจากการที่แบบหนูอยากได้อะไรที่มันฉีกแตกต่างและโดดเด่น หนูเต็มที่เท่าไหร่หนูก็ไม่ว่าอันนี้คือจุดเริ่มต้นเราก็เลยควานหาสิ่งที่เรียกว่ามีเอกลักษณ์และ identity จึงเกิดเป็นวันนี้ค่ะการลงนามร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ค่ะระหว่าง Ichimaru Pharcos Revomed แล้วก็ Everis นะคะซึ่งเป็นแบรนด์นานาสกินตัวนี้คืออะไรเป็นการใช้ Exclusive ต้องบอกว่าทั้งประเทศไทยทั้งโลกนี้สารตัวนี้แบรนด์นี้ใช้แค่คนเดียวนี่คือ keyword นะคะคือสำคัญคือสารตัวนี้เขาใช้คนเดียวซึ่งมันเป็นส้มจากเกาะเอฮิเมะค่ะแล้วก็เป็นตัวเรียกว่า extract เนี่ยคุณเรียวเนี่ยน่าจะพูดได้ดีมากๆเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับสารสกัดตัวนี้ค่ะอันนี้คือจุดที่จะทำให้น้องภาพพิมพ์นะคะน้องสวงมาทำสินค้าและทำแบรนด์แล้วก็เป็นสกินแคร์ตัวต่อไปที่หลายๆคนน่าจะได้เห็นกันค่ะ
So um, this project is actually an exclusive project together with uh, Revomed for Nana Skin, Avery International. And this, the product name, our product name is actually Lumikang. Lumi is actually luminous, and Mikang is actually the Japanese name for mandarin orange. And the mandarin orange we actually get only in Japan. Ehime. Ehime is known in Japan as the citrus kingdom.
Okay. So it's a very, very good ingredient, not only for moisturizing, but giving you the bright glass skin that you want, just like what she has.
อ่า
<laughs> And um, this actually also helps with the barrier for you. So it's a very good ingredient we have developed exclusively for her.
ฟังแล้วดูซึ้งใจไหม คือแบบว้าวมากว่ามันมันคือมีแค่ที่นี่ที่เดียว และมันเป็นส้มที่ดีที่สุดต้องเป็นที่นี่เท่านั้น แล้วเขาก็ดึงสารสกัดตรงนี้มา แล้วก็ทางตัว Pharcos Ichimaru เนี่ยค่ะเขามีประสบการณ์ในการทำตัวส้มแมนดารินเนี่ยมานาน ทีเนี้ยเขาก็ develop ต่อมาเป็นตัวเอฮิเมะตัวนี้แหละค่ะ ซึ่งโอ้โห ว้าวเขาเรียกอะไรนะ Luminance again
Lumican.
ลูมิกังจำยังจำชื่อไม่ค่อยได้นะคะ ชื่อลูมิกังนะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า develop ใหม่ต่อยอดจากงานวิจัยเดิม เพื่อมาให้กับนานาสกินภายใต้แบรนด์ AVERY ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็อยากอยากให้คนคนไทยทุกคนเลยนะคะได้ได้ลองได้เห็นสินค้าตัวนี้ของเราเพราะว่าเราตั้งใจทำมากไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรืออ่ามอยเจอไรเซอร์เป็นสองตัวหลักที่เราจะเลือกสารสกัดส้มลูมิกังตัวนี้ค่ะเข้ามาเป็นสารสกัดหลักๆของสินค้าเราเลยค่ะต่อไปนะคะสินค้าเราอะตั้งใจที่จะทำสินค้านอกจากที่จะให้คนในประเทศได้ใช้แล้วเราก็มีอ่ามีมีเป้าหมายที่จะวางสินค้าเนี่ยไปอีกประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศใกล้เคียงไปเรื่อยๆเพื่ออยากให้ทุกคนนะคะได้ลองใช้สินค้าของเราว่าสินค้าของเราอ่ะมันดีมันมีมาตรฐานและอยู่ในราคาที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นอ่านักเรียนนักศึกษาหรือวัยทำงานสามารถใช้สินค้าของเราได้หมดเลยค่ะก็จะมีจริงๆสินค้าที่เราตั้งใจที่จะ launch หรือวางสินวางออกมาเนี่ยตอนนี้เราวางไว้สิบตัวแต่ตัวหลักๆที่เราอยากจะโชว์ในวันนี้หรืออยากให้ทุกคนได้รู้เลยนะคะก็คือเป็นตัวเซรั่มกับมอยเจอไรเซอร์ของเราค่ะที่ใช้ส้มลูมิกังใช้ส้มตัวนี้ค่ะเข้ามาเป็นสารสกัดหลักค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าตัวเมย์เองเนี่ยเราเป็นโรงงานที่มีความเชี่ยวชาญ expert โจทย์ของเราก็คืออะไรที่จะเหมาะกับเขา คือสำหรับน้องซวงเนี่ยมันง่ายตรงไหนรู้ไหมคะมันง่ายตรงที่ว่าการตลาดเขาเรียกได้ว่าคือตัวเขาเองเขาเริ่มต้นจากฐานแฟนที่เขามีอยู่แล้วดังนั้นค่าการตลาดมันจะ lean มากเขาเริ่มจากฐานกลุ่มที่มีคนเคยลูกค้าเขามากกว่าล้านคนนะคะที่ซื้อสินค้าเขาอยู่แล้วอย่างบอกเขาไลฟ์สดอยู่ทุกๆวันต้นทุนการตลาดเขาจะต่ำแล้วเมย์เองอ่ะก็ยังได้แบบทีมเอาเรียกว่าเพื่อนรักเนาะอย่างพี่เกรซนะคะซึ่งพี่เกรซเนี่ยมีความเชี่ยวชาญและ expert มากทางด้าน media คือเดิมเนี่ยน้องเก่งไลฟ์สดเราก็จับพี่เกรซมาในเรื่องของ e-commerce แพลตฟอร์ม Facebook และแพลตฟอร์มเรื่องของ strategic marketing เมย์ก็เลยเชื่อว่ามันจะเป็นการผลึกกำลังกันที่ทำให้ส่งออกได้กับได้แบบปังมากแล้วก็คนไทยน่าจะได้ลองได้ลองสินค้าที่แบบราคาเบาๆแล้วก็สินค้าคุณภาพค่ะ
อ่าต้องบอกก่อนอื่นว่านอกจากความสวยที่เราเห็นคือความเปล่งประกายน้องเป็นเด็กที่ตั้งแต่คบกันนะเกรซว่าสิ่งแรกของการเป็นเจ้าของแบรนด์นอกจากทำธุรกิจเป็นก็ต้องเป็นคนที่มี mindset ที่ดีสิ่งแรกที่น้องเดินเข้ามาหนูอยากทำของดีค่ะ
อืม
น้องขายได้ของมูลค่าจำนวนมากก็จริงแต่วันนี้เกรซรู้สึกว่าความเป็นจุดเด่นของน้องมันจะถูกเปล่งประกายไปยังผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่ความสวยที่สะท้อนจากภายในอย่างเดียวนะแต่ ส่งต่อถึงผลิตภัณฑ์คุณภาพดีๆที่ได้ร่วมเซ็น เอ็ม โอ ยู กันในวันนี้ เกดเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่ง product ดีๆ ที่ทำให้คนไทยคนเอเชียและเพื่อนรอบบ้านได้รู้จักสินค้าในตระกูลนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนตรึงตาไปเลยว่านึกถึงความสวยความงามในราคาจับต้องได้ อยากมอบให้กับแบรนด์ AVERY ค่ะ
อืม
อยากจะฝากทุกคนนะคะ ทั้งคนที่ติดตามและคนที่ไม่ได้ติดตามซวง คืออยากจะให้ ให้แบบ เออ อยาก อยากจะฝากแบรนด์ แบรนด์แรก สินค้าเราอ่ะดี ดีจริงๆ คือถ้าเราไม่ดีจริงเนี่ย เราไม่ทำออกมา ไม่ว่าจะเป็น อ่า จับมือกับโรงงานที่ได้มาตรฐานเป็นอันดับห้าของประเทศญี่ปุ่น และก็ อ่า โรงงานผลิตนะคะ อันเนี้ยคือแบบพี่เมย์เนี่ยคือที่สุดของการผลิตสินค้าดีๆ ซึ่งเป็นมาตรฐานส่งออกทั่วโลก อันเนี้ยเราอยากฝากจริงๆค่ะว่าของเราสินค้าของเราเนี่ยทั้งดีและมีมาตรฐานนะคะ ฝากเลยค่ะ
เมย์เสริมอีกนิดนึงคืออย่างทุกอย่างที่ครบจริงๆมันเป็น combination ที่ดีมาก อย่างน้องตั้มก็คือแฟนของน้องซวงเนี่ยค่ะเนี่ยเขาขอแต่งงานเรียบร้อยแล้ว <laughs> เรียกว่าเป็นของขวัญวันเกิดเลย คือเอ้ยไม่ใช่ของขวัญแต่งงานเลย คือจะบอกว่าหลังบ้านอะถ้าไม่ดีอะมันพัง คือเขาสามารถส่งของวันหนึ่งสามหมื่นบ้านอะโดยไม่มีปัญหา แล้วเขาสามารถจัดการแล้วเซตระบบของเราของเขาขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบโลจิสติกระบบการขนส่งคลังสินค้าเรียกว่า supporter ที่แข็งแกร่งเนี่ยก็คือแฟนน้องเลย เมย์ก็เลยว่ามันเป็น combination ที่แบบเฮ้ย perfect อะเพราะปัญหาบางทีขายออนไลน์ใช่ไหมคะ ขายเยอะชอบโดน complain ชอบโดนปัญหา แต่สิ่งเขาที่เขา strong เนี่ยก็คือเรื่องของหลังบ้านที่ที่มีความ strong ในเรื่องของการจัดเรื่องของ warehouse การเก็บการ organize เรื่องการทำ system ใช่ไหมน้องตั้มอืม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าในหนึ่งเอ่อในหนึ่งเดือนเนี่ยเวลาที่เราจะส่งสินค้านะครับเราส่งมากกว่าเกือบเกือบสองล้านชิ้นนะครับต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นคือก้าวนี้จะเป็นก้าวสำคัญของเราเลยนะครับที่เรามีสินค้าเป็นของตัวเองนะครับก็ก็ประมาณนี้ครับคือเราตื่นเต้นมากๆในการทำสินค้าตัวนี้ขึ้นมา
คุณตั้มหลังจากนี้ระวังระบบ
โอเคครับโดยปกติแล้วนะครับตัวตัวระบบหลังบ้านของเราอะนะครับรองรับในเรื่องของการส่งออกสินค้าจำนวนมากอยู่แล้วนะครับแต่ณปัจจุบันนะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมีอ่าตัวแบรนด์สินค้าขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นคือในส่วนของลูกค้านะครับที่มีการซื้อตัวสินค้าที่เป็น product ใหม่ตัวเนี้ยของเราเนี่ยครับเราจะมีตัว support ที่เป็น service โดยเฉพาะของเราด้วยอีกอีกทีหนึ่งให้กับลูกค้าของเราด้วย
จริงๆการส่งออกส่วนใหญ่จะเป็น
โอเคครับ
part เมย์ก็คือจาก
ใช่ครับ
connect ที่เรามีเนี่ยเราก็วางแผนอยู่แล้วเพราะว่าด้วยความที่สินค้าเนี่ยจะเจาะกลุ่มตลาดที่เรียกว่า mass market แต่ว่าให้ได้ quality นะคะ mass market เนี่ยเราวาง funnel ไว้ว่าถ้าโปรยให้ไทยแข็งแรงประมาณ quarter สามถึง quarter สี่เราก็จะ launch แล้วก็เตรียมจับมือกับ Big Celebrity นะได้เห็นแน่นอนค่ะเดี๋ยวจะเห็นแบบอาจจะเห็นภาพน้องทั่วประเทศแล้วก็เป็นแคมเปญใหญ่ที่เรียกว่าเขาก้าวมาเนี่ยเขาตะโกนจริงๆอย่างที่เขาบอกแม่หนูอยากตะโกนหนูอยากตะโกนให้คนเห็นแล้วก็การที่เราตะโกนด้วย combination เนี่ยก็จะมี Big Celebrity ที่จะร่วมจับมือกับ Big Project น่าจะเป็น quarter สามได้ quarter สี่ได้เจอกันอีกครั้งค่ะ
Yes, so
Finally.
<clears throat> finally, um, we just want to say we're very thankful for Revomed and Avery for having us here to join this project together with them. Um, I think what Kunmei was saying in Thai, a little bit I understand, is that they were saying about in Japan, we have this prestige.
Cosmetics. But what we are bringing with Revomed is actually a masstige. Okay?
อืม
So it's a masstige with the premium that we have for them.